สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะ เกือบไปแล้วนะครับเนาะ เกือบไปตรงๆแล้วนะครับเนาะ เสียดายตรงนี้ไม่มี 9 นะครับเนาะ เนาะ แต่ผมชอบเนี่ย ไม่รู้นะครับ ชอบ 75 นะครับ เพราะว่าในโค้งสุดท้ายไม่มี 7 เนาะ ก็เลยไม่ได้จับไปให้ 75 เนี่ย สูตรเนี่ยใครจับไปนี่ ไหนใครได้ดูคลิปบ้างนะครับ โอ้ นะครับ น่าจะดูกันหลายท่านอยู่นะครับ ก็ 20,000 นะครับ 20,000 วิวแล้วนะครับ น่าจะมีคนติดซื้อไว้อยู่หรอกเนาะนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้นะครับเนาะ บางท่านก็นำไปซื้อนะครับ ยินดีด้วยนะครับ เรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับ 75 เนี่ยให้ไป 3 ชุดเนี่ย ผมว่าน่าจะไปตัด 2 ตัวอยู่หรอกเนาะ มีใครได้ซื้อบ้างนะครับเนาะ ก็ขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับ ใครติดเลขนี้ไว้ 5775 นี่ นั่นแหละนะครับเนาะ นะ นั่นแหละนะครับเนาะ สำหรับใครที่รอในสูตรนี้นี่ เดี๋ยวได้ติดตามกันนะครับ นั่นแหละนะครับเนาะ 2 ตัวมันง่ายไปเนาะ จับให้ 3 ตัวเลยเนาะ สูตรนี้นี่นะครับเนาะ เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้วเนี่ย เสียดายนั่นนะ ถ้าเป็น 6 นี่ โอ้ ได้ฮากันเลยนะครับเนาะ <laughs> นี่แหละ สูตรนี้แหละนะครับ เป็นสูตรเดิมมาแหละนะครับ นะครับ เพราะว่ามันสูตรเนี่ย มันติดเด่นบนมาด้วยไงนะครับ ผมก็เลยลองใช้นะครับในสูตร 3 ตัวนะครับ ก็มีสูตรที่หลุดนะครับ สูตรที่หลุดก็มีนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าจะมีสูตรที่เข้านี่ จับแบบเดิมนี่ก็เข้าแล้วเนาะ สูตรนี้นี่ มาจับแบบใหม่นะครับเนาะ นะครับ ก็ว่ากันใหม่เนาะ สูตรนี้นี่ สูตรเป็น 2 ตัวล่างเนาะนะครับ จับแบบเดิมนี่ก็ไม่แน่เนาะ มันให้เด่น 1 เด่น 7 นะ จับแบบเดิมนี่ จับแบบเดิมนี่ เดี๋ยวรอดูติดตามกันนะครับ ในคลิปถัดไปในสูตรนี้เดียวกันนะครับ แต่สูตรนี้นี่ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับ เสียดายนะครับ เสียดายในโค้งสุดท้ายเนี่ยเนาะ ไม่ได้เป็นตัวเน้นใน 6 คู่เลยนะครับ แต่ผมเน้นวิ่งรูดฟันตัวเดียว 6 นะครับ บางท่านก็จับไป 6 เฉพาะใน 6 ตรงนี้แหละเนาะ บางท่านก็ไม่ได้จับ 2 ไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะ 69 ตรงๆนะครับ 69 ตรงๆเนาะ นะครับ เสียดายนะครับ ขออภัยครับ ไม่ได้เป็นตัวเน้นนะครับ ชอบ 68 มากกว่านะครับเนาะ นะครับ ไม่ได้ชอบ 69 นั่นแหละนะครับเนาะ อ่ะ ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ ใครที่นะครับ อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนก็รอในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะ สำหรับในโค้งสุดท้ายหวยลาว ยินดีด้วยนะครับเนาะ ใครที่โชคดีจากหวยไทยแล้วนะครับ ยังจะมาโชคดีกับหวยลาวก็ดี นั่นแหละนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะ ใครถูกใครโชคดีก็อย่าลืมทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะ เรื่องแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับเนาะ นะครับ บางท่านนี่ไม่ชอบเนาะ บางท่านนี่นะครับลืมซื้อ บางท่านเห็นว่าเป็นตัวกันไม่จับ บางท่านเห็นว่านะครับ มันตรงกับเลขที่ชอบนะครับ ก็นำไปจับนะครับเนาะ นะครับ เลขฝันผมนี่ 702เนาะไม่มาเลยเนาะนะครับเป็น5นะครับเนาะนะถ้าไปจับ3ตัวนี้ก็ไม่แน่เนาะฝันครับ นะนั่นแหละนะครับเนาะก็ ยินดีด้วยนะครับเนาะนะครับก็เดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไปเนาะว่าจะมีสูตรอะไรดีๆสูตรอะไรเด็ดๆนี่ก็นะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามไว้เลยนะครับเนาะสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนาะนะครับแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆตำราฝันเข้าหรือเปล่า05งวดที่แล้ว05 8998แล้วก็จะเป็นใน75ตำราไม่เข้าเนาะถ้าเป็น05นี่ถ้าจับเอา เลข เลขนี้ ถ้าจับเอาเลขฝัน นามสัตว์นี่35เนาะ เนี่ย35นี่75นี่แหละนะครับผมได้75มาจากนี้นี่เองเนาะนี่แหละ35 75นี่ถ้าอยู่ใกล้กันเนาะก็เลยจับให้ นี่แหละ โอเคนึกได้แล้วนะครับเนาะ เนี่ยที่ว่าชอบ75มาจากไหนมาจากนี้นี่เอง นี่แหละสูตรนี้นี่ เพราะว่ามันเยอะเนาะก็นำมาตัดสูตรนี้ซึ่งมันชนกันในที่ใน78แค่ใน78เนาะ นะครับ นั่นแหละ อ่ะนี่แหละยินดีด้วยนะครับงวดล่าสุดนี้เลขนามสัตว์นี้จะเป็นเลขไหนผมว่านามสัตว์นี้ก็มีโอกาสนะครับ มีส่วนนะครับมีประโยชน์เนาะ นี่แหละสูตรนี้นี่ไม่น่าเปลี่ยนสูตรเลยนะครับเนี่ยสูตรนี้ เนาะ17นี่ก็ไม่แน่นะถ้าจับไปนี่ นะ ถ้าจับแบบเดิมนี่เข้าหรือเปล่าสูตรนี้ เนาะ ไปเปลี่ยนแบบใหม่แล้วพอเป็นแบบใหม่ก็มาในแบบเก่า นะครับไหนลองดูสิสูตรนี้ เนาะ นำ2ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ1กับ7 1กับ7ก็นำตัวในหลัก หมื่น เนาะลดแต้ม เหมือนครั้งก่อนก็ นำ1มาลดแต้มลด นำ7มาลดแต้ม7บวกไปเป็น8ลดมาก็จะเป็น6 5ลดมาอีก เป็น4ตัดตัวนี้ไป ก็จะได้ใน4 1 7 1ก็ยังตัด5ไปอีก <laughs> ถ้าไม่ตัดนี่ก็ไม่แน่เนาะนะครับตรงนี้นี่ นั่นแหละจับแบบเดิมก็เข้าแล้วเนาะตรงนี้นี่ เนาะเนี่ยเห็นไหมครับออกเหมือนกันเลย75นี่759เลยนี่ เพิ่งเห็นนะครับเนาะเนี่ยออกเหมือนกันเลยนะครับสูตรนี้ก็คือมันนี่แหละผมเริ่มติดตามมาตั้งแต่ในหลักร้อยเป็น3แล้วก็หลักหน่วยเป็น3นี่แหละ ออกเหมือนกันเลยเนี่ยนะครับเนาะ759เนี่ยแค่มันสลับตำแหน่งกันเฉยๆ เนาะ มีนะครับเดี๋ยวได้ใช้อีกในสูตรนี้คงทำแบบเดิมมาแหละเนาะเอาในหลักแสนหลักหมื่นนี่แหละนะครับที่มาเป็นตัวเด่นนะครับผู้ได้ถือเลขแน่นะครับเนาะมือนี้ นะครับขอคนละเม้นด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันมีโฆษณาก็ดูให้กันนะครับเนาะนะครับดูให้กันนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนช่องอะไรยังไงนี่ก็ตามนี้เลยนะครับบัญชีเนี่ยตามนี้เลยนะครับ5930315582นะครับใครอยากจะสนับสนุนนี่ก็ตามบัญชีนี้เลยกรุงไทยนะครับกรุงไทย5930315582กรุงไทยนะครับเนาะนะครับใครโอนมาสนับสนุนเท่าไหร่ก็ขอให้กลับคืนไป10เท่า100เท่าพันเท่านะครับสาธุนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวรอนะครับนะในคลิปถัดไปเนาะจะเป็นในสรุปนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเพราะว่างวดที่แล้วพลาดไปนะครับเสียดายเนาะนะครับ ก็ชอบ2อยู่นะครับแต่มันไม่ได้จับไปให้25เนาะรู้สึกว่ามันจะออกไปย้อนหลัง นะครับนั่นแหละ นะครับใครอยากได้ในสูตรไหนสูตรบนสูตร3ตัวหรือ6ตัวยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะเผื่อจะลองไปดูในสูตร6ตัวหวยลาวให้ดูเนาะแต่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้ามัน ไม่ค่อยแน่นอนนะครับเนาะ เลข6ตัวเนาะบางที่ก็เอา6ตัวนะครับถ้าเอา6ตัวบางที่นี่งวดนี้ก็ไม่ถูกเนาะ เนี่ย69เนาะ เนี่ยมาออกตรงนี้เนาะบางที่ก็ไม่ถูกเนาะแต่ถ้าได้ตามในสูตร เนี่ยก็คงจะเข้าเนาะนะครับ นี่แหละแต่ถ้าได้ตามสูตรนี้นะก็คงจะเข้าเนาะบางที่เอา6ตัวแล้วเนาะถ้าแถวบ้านผมเนี่ยนะครับเนี่ย ก็เข้าอยู่เนาะนะครับแต่บางที่เอา อะไรล่ะเป็นล่างเมื่อกี้นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยบางที่เอา5 4เนาะเป็นล่างเนี่ย เดี๋ยวยังไงผมไปดูอีกทีแล้วกันนะครับเนาะว่ามันพอจะมีสูตรที่ จับตรงนี้ได้ไหมนะครับเนาะนะครับยังไงใครอยากได้สูตรอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับยินดีด้วยนะครับเนาะเสียดายเนาะน่าจะเป็น6เนอะนะครับเป็น9เนาะ ผู้ได้กลับแน่ครับ6กับเก่ากับตัวเดียวกันตัวเนาะแอดเนาะนะครับลองคอมเมนต์มาใครโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ